สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวชุดเซตตัวใหม่นะครับเป็นชุดเซตของเจ้า Narwa กับ Ibushi นั่นเองนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่นะครับมันเป็นชุดเซตอันเก่านี่แหละแต่ว่ามันมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามานะครับหลังจากอัปเดต Patch สามจุดศูนย์ มีสกิลใหม่เพิ่มเข้ามานะครับในตัวชุดเซตทำให้ชุดเซตของเขามีความสามารถที่เปลี่ยนไปนะครับซึ่งเขาไม่ได้อัปเกรดมาตรงๆนะครับวิธีการอัปเกรดตัวชุดเซตของเขาขึ้นมาก็คือเราจำเป็นจะต้องชนะ last boss ก่อนนะครับ Narwa the Allmother นั่นเองครับหลังจากที่เราผ่าน quest Narwa the Allmother นะครับเราจะได้อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่มันมีชื่อว่าตัวของ Scale Origin อะไรประมาณนั้นนะครับที่เป็นชิ้นสีส้มๆมาชิ้นส่วนอันนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวชุดเซตของ Narwa และ Ibushi ขึ้นไปครับโดยปกติแล้วถ้าเราจะอัปเกรดตัวของชุดเซตนะครับเราก็จะเข้ามาที่ฟังก์ชันอัปเกรดใช่ไหมครับมันก็จะใช้ Armor Sphere เหมือนเดิมเลยกดอัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดชุดเซตของทางฝั่ง Narwa ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นกางเกงนะครับตอนแรกจะเห็นว่าเลเวลมันเป็นเลเวลหนึ่ง max ที่เลเวลแปดนะครับถ้าเราทำการอัปเกรดมันจน max นะครับอัปเกรดไปก็ไม่มีอะไรนะครับได้ Defense เพิ่มมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการปลดล็อกนะครับจากเลเวลแปดเป็นเลเวลเก้าถ้าเรากดอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งมันจะทำการใช้ตัวของ Scale of Origin Horn of Origin หรือว่า Orb of Origin ที่เรา drop มาจาก Narwa the Allmother นะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกสกิลใหม่ของเรานะครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรดขึ้นมาที่เลเวลเก้าแล้วนะครับชุดเซตของเราเนี่ยจะมีสกิลใหม่ขึ้นมานะครับชื่อว่าสกิล Storm Soul ครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราจะได้มาจากการอัปเกรดเพราะฉะนั้นถ้าเราอัปเกรดชิ้นไหนนะครับของชุดเซตเนี่ยมันก็จะได้ชิ้นนั้นนะครับเหมือนกับตอนนี้ตรงเสื้อของ Narwa เนี่ยผมยังไม่ได้อัปเกรดขึ้นมานะครับยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้ติดสกิลนี้มานะครับแต่ส่วนหมวกเนี่ยผมอัปเกรดมาแล้วเต็มที่เลเวลสิบเอ็ดเลยก็ได้สกิลนี้มานะครับตอนที่เราอัปเกรดขึ้นเลเวลเก้าซึ่งการทำงานของสกิลนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าเลเวลนะครับที่เลเวลหนึ่ง สอง สามมันจะบวก Thunder Attack กับ Dragon Attack ให้เรานะครับอย่างละ ห้า สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่จุดเด่นของมันจะอยู่ที่เลเวลสี่และเลเวลห้านะครับถ้าเราใส่สกิลนี้เป็นเลเวลสี่และเลเวลห้านะครับมันจะเพิ่มสกิลอื่นๆของชุดเซตของเรานะครับอีกหนึ่งเลเวลที่เลเวลห้าจะเพิ่มสกิลอื่นๆของชุดเซตของเรานะครับบวกอีกหนึ่งเลเวลจากเลเวลสี่ก็คือเพิ่มอีกสองเลเวลนะครับซึ่งตัวของชุดเซต Narwa และ Ibushi เนี่ยสกิลที่ติดมาในชุดเซตจะเป็นสกิลเลเวลหนึ่งแล้วก็เป็นสกิลแปลกๆหมดเลยใช่ไหมครับดูเหมือนจะแบบใช้งานไม่ได้นะครับสล็อตก็ไม่มีสักอันเลยใส่สกิลเพิ่มก็ไม่ได้นะครับแต่หลังจากที่เราปลดล็อกสกิลมันนี้มาแล้วเนี่ยมันจะทำให้สกิลพวกนี้นะครับมีเลเวลที่มากขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับถ้าเราใส่สกิล Storm Soul ไว้ที่เลเวลห้านะครับเสื้อเนี่ยเราสามารถใส่ผสมกันได้นะครับระหว่าง Narwa กับ Ibushi ก็ใส่ที่ส่วนหัวนะครับเป็น Narwa เสื้อเนี่ย Narwa ผมยังไม่ได้อัพมานะครับใส่เป็นเสื้อ Ibushi ไปแล้วกันอัพมาแล้วนะครับถุงมือ Ibushi ก็เหมือนกันกางเกงผมอัพของ Narwa มาแล้วนะครับและสุดท้ายก็คือรองเท้าของ Narwa ครับโอเคเรามาดูสกิลที่ติดมากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาตรงหน้าสกิลอันนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าอย่างเช่นสกิล Offensive Guard เนี่ยมันบอกว่าอยู่ในหมวกแค่หนึ่งเลเวลนะครับ แต่ว่าสกิลที่มันโชว์ขึ้นมาคือเลเวลสาม มันแปลว่าสกิล Storm Soul ของเรานะครับทำงานบวกสกิลไปอีกสองเลเวลครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถเอาชุดเซตอันนี้เนี่ยไปบวกกับชุดเซตตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าเราจะใส่ได้แค่เลเวลสี่เท่านั้น ซึ่งก็จะได้สกิลเพิ่มอีกแค่หนึ่งเลเวลเท่านั้นเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมเอาชุดเซตของ Narwa อันนี้เนี่ยไปใส่กับชุดเซตอันอื่นนะครับ เราจะใส่กับชุดเซต Valtryek แล้วกันนะครับ ถ้าเราใส่กับชุดเซต Valtryek เนี่ยใส่ไปปุ๊บ จะเห็นว่าสกิล Storm Soul ของเราจะเหลือเลเวลสี่นะครับ แต่ที่สกิลเลเวลสี่เนี่ยมันจะทำการบวกสกิลของทุกสกิลในชุดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครับ จะเห็นว่าสกิล Weakness Exploit ของเรากลายเป็นเลเวลสามครับ ปกติในถุงมือของ Valtryek จะมี Weakness Exploit แค่เลเวลสอง ตัวสกิล Storm Soul เนี่ยมันทำการบวกสกิล Weakness Exploit เพิ่มอีกหนึ่งเลเวลนะครับ สกิล Dragon Heart ก็เช่นกันนะครับ บวกจากหนึ่งเป็นเลเวลสองครับผม อืม ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่การทำงานของสกิล Storm Soul เนี่ยมันจะไม่ส่งผลกับตัวสร้อยแล้วก็สกิลที่เราใส่เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมใส่สกิลเข้าไปในถุงมือของ Valtryek ที่ผมได้ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะใส่เป็นสกิล Laser ไปแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าสกิล Laser ของเราก็จะยังอยู่แค่เลเวลหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีเลเวลที่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกับ gem ที่เราใส่เข้าไป รวมไปถึงถ้าเราใส่ตัวสร้อยเข้าไปนะครับ ตัวสกิลที่อยู่ในสร้อยเนี่ยก็จะไม่ส่งผลเหมือนกัน ผมจะใส่เป็นสร้อย Agitator เข้าไปแล้วกันครับ ก็จะเห็นว่าสกิล Agitator ของเราเลเวลสองเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มมาเป็นเลเวลสาม จะส่งผลกับสกิลที่อยู่ในชุดเซตของเราเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่อมาเราลองมาบิวกันดูดีกว่านะครับว่าชุดเซต Narwa เนี่ยมันน่าจะเอาไปใช้กับอาวุธอะไรได้บ้าง เท่าที่ผมลองคิดดูนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้กับ Gunlance ได้ครับผม เพราะว่าตัวของชุดเซตทั้ง Narwa และ Ibushi เนี่ยเขาจะมีสกิลที่มีประโยชน์สำหรับ Gunlance ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโฟกัสนะครับ Evade Extender อ่ะในส่วนหมวกของ Ibushi นะครับ ต่อมาก็คือการ์ดกับ Flinch Free นะครับที่เสื้อของ Ibushi และการ์ดอีกหนึ่งอันนะครับกับ Path Breaker ที่ถุงมือของ Narwa และที่กางเกงของ Narwa ก็จะได้สกิลการ์ดกับ Artillery มาครับ และสุดท้ายผมคิดว่าก็ใส่เป็นทางฝั่งของรองเท้าของ Ibushi นะครับ จะได้ Slugger กับ Guard Up มาครับผม ซึ่งสกิลของเราออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะได้การ์ดเต็มที่เลเวลห้าเลย Wind Alignment เต็มที่เลเวลห้านะครับ สกิล Wind Alignment เนี่ยมันจะส่งผลให้เราติดสกิล Great Luck นะครับ ถ้าเรา max ที่เลเวลห้าติด Great Luck มาเลย Storm Soul ก็จะเต็มที่เลเวลห้านะครับ จะบวกสกิลอื่นๆของเราเพิ่มอีกสองเลเวลนะครับ การ์ดเนี่ยตอนแรกมันจะได้มาที่เลเวลสามนะครับ เพราะว่าอยู่ในสามชิ้น มันก็จะบวกขึ้นมาเป็นเลเวลห้าเลยนะครับ โฟกัสก็เต็มที่เลเวลสามเช่นกันนะครับ Guard Up เต็มที่เลเวลสาม Slugger ก็จะเต็มที่เลเวลสามเลย Artillery เต็มที่เลเวลสามเหมือนกัน Evade Extender ก็จะเต็มที่เลเวลสามนะครับ Path Breaker เต็ม Flinch Free เต็มนะครับ ก็สกิลหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าเราสามารถเอาไปใช้กับตัว Gunlance ได้นะครับ ใน build อันนี้เนี่ย แล้วเราอาจจะไปใส่ตัวสร้อยนะครับ เป็นสกิล Load Shell อีกหนึ่งสกิลที่จำเป็นของ Gunlance นั่นเอง ก็คือสกิลจะครบเลยนะครับ ทางฝั่งของ Gunlance ทุกอย่างเลย ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับชุดของ Narwa และ Ibushi ก็เพื่อนๆลองไปทำมาดูก็ได้นะครับ แล้วก็ลองบิวออกมาดู อาจจะเอาไปใช้กับอาวุธชิ้นอื่นก็ได้นะครับ ก็ลองมาแนะนำผมดูก็ได้ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียนะครับว่าจะใช้แบบไหนได้บ้าง โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับคลิปรีวิวชุดเซต Narwa กับ Ibushi นะครับสกิลใหม่ Storm Soul สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ